ไปอันนี้คือการ test ว่าไอ้นิวตันล่างกางเขนมันติดไหมนะครับพอดีเป็นคนสงสัยถ้าปกติเราตีมันติดอยู่แล้วใช่ไหมหรือปักกางเขนครั้งแรกมันจะติดอยู่แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวปักกางเขนครั้งแรกปึ๊ก ติดไหม ไม่เห็นเราไม่เห็น พันกว่า เออนี่มันไม่นับเป็นตีนี่หว่ามันไม่มี damage เข้าไปต้องอันนี้ ถ้าเราตีมันติดอยู่แล้วนะ ถ้าตีมันติดอยู่แล้ว เราจะดูว่าตอนที่เราปัก อึบ ไม่นับไม่นับว่าติดกางเขนไม่นับว่าติดนะครับกางเขนไม่นับเป็นการโจมตีการใช้ skill อาวุธไม่นับเป็นการโจมตีนิวตันไม่ติดเราต้องเป็นตัวละครโจมตีเองเท่านั้นอ่านี่คือสรุปได้แล้วนะเพราะว่ากางเขนแบบเนี้ยมันปักกระแทกเห็นปะ damage พันหนึ่งแต่พอใส่เงี้ยเห็นปะ damage มันจะเพิ่มเป็นสองพันแปดแสดงว่านิวตันไม่ติดมันจะติดเฉพาะเมื่อเราตีเท่านั้นเมื่อตัวละครโจมตีเท่านั้น เดี๋ยวเอาไอเอาไอ้นี่ออกก่อนนะเพราะว่านี่มันนับเอฟเฟกต์ด้วยไงเดี๋ยวมันจะไปทับกันเดี๋ยวมันจะแรงเกินเอ่อใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะอันนี้ก็เปลี่ยนใส่โมเนสไป เราจะดูจาก damage กางเขนเอ่อที่ปักนะ damage ที่ปักของตัวนี้คือพันกว่าเราจะนับตัวนี้แล้ว คิว ที อี แล้วดูตอนกางเขนมันปักว่ามันติดไหมถ้ามันปักธรรมดาโดยที่มันไม่ติดนิวตันมันจะติด สองพันหนึ่งร้อย นะครับถ้ามันตีโดนนะมันตีไม่โดน <laughs> แม่งเฉียวไปนิดเดียว อ้อยเจ็บจุงเบย อ่ะดูตอนปักโอ้ เอส พี หมดผมเก็บ เอส พี ก่อน ถ้าดูตอนที่มันปักอ่ะมันจะนับเป็นเราสังเกตนะ สองพันหนึ่งร้อย มันจะเป็นเท่านี้นะ damage จะเป็นเท่านี้ถ้าถ้ามันติดแล้วมันจะนับเป็น สองพันแปด อ่านั่นคือติด แล้วทำให้มัน คิว ที อี ลงมาแล้วดูว่ามันติดไหม ตีให้มันครบ combo ก่อน รอนิวตันหมด แล้วปัก ติดนะครับเห็นปะ damage เป็นพันแปดเห็นปะมันติดอ่ะสรุปตามนี้นะแล้วคนที่สงสัยว่าเอ้นิวตันล่างหรือว่าเซตจูกัดเหลียงมันจะนับยังไงนะครับก็คืออ่ะสรุปให้เลยนะครับการปักด้วย skill อาวุธนิวตันไม่นับนะครับพวก skill ที่เป็นการโจมตีพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างเมกลางหรือนิวตันล่างอ่ะเอฟเฟกต์จะออกเหมือนกันคือการโดนโจมตีถูกปะตัวละครจะต้องเป็นคนโจมตีเองถึงจะนับ skill ให้ติดนะครับแล้วก็สองการ คิว ที อี อย่างตัวละครที่เป็นประเภทสายที่เป็นแบบว่ากระโดด คิว ที อี เข้ามาโดยที่ตัวละครไม่ได้เข้าสนามอ่ะอย่างจูกัดเหลียงอย่างเงี้ยจะนับว่าเป็นการโจมตีของตัวละครการโจมตีประเภทนี้จะนับติดนิวตันล่างและเมพูกลางนะครับเพราะงั้นสรุปตามนี้จ้ะโอเคน่าจะเคลียร์เรื่องประเด็นซิกมาต้าสองอันนี้